ราศีกุมภ์ครับดวงการเงินและโชคลาภนะครับในปี 2569 นะฮะภาพรวมแล้วก็เจาะลึกเป็นหัวข้อแต่ละเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องเงินทองเราจะได้รู้ว่าปี 69 เนี่ย ถ้าเทียบกับ 68 นะครับมันมีอะไรที่ แตกต่างบ้างนะฮะเอาเลยนะครับเรื่องแรกครับเรียกว่าภาพรวมการเงินนะฮะตลอดปีครับ ดูในดวงชะตาเด่นชัดมากคือเงินจะเข้ามาเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆนะฮะ เรียกว่ามันอาจจะไม่แบบพุ่งแรงมากคือแบบโอ้โหไม่ใช่แบบเงินก้อนเข้ามาทุกตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามาเป็นระยะ มาเรื่อยๆแล้วก็ให้หายใจหายคอได้ โล่งโปร่งใจขึ้นนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยครับเผื่อเพื่อนๆมีความ ตั้งใจนะครับว่า จะทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะหาอาชีพเสริม หรือจะทำอะไรที่ นอกเหนือจากงานประจำนะฮะเพราะว่าแต่ละคนบางคนบอกว่าเงินมันไม่พอใช้นะครับในปี68ก็เลยกลายเป็นว่าปี69มันก็มีช่องทางการเงินช่องทางอื่นเข้ามาด้วยนะเพื่อนๆครับ แสดงว่า ไม่รู้แหละว่าบางทีตอนนี้ถ้าเรายังพอใช้อยู่นะฮะแต่เดี๋ยวเข้าช่วงปี69เราจะรู้สึกว่า มันมีโอกาสใหม่เข้ามา แล้วเราสามารถจะคว้าโอกาสนั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยดูว่า ในเรื่องเงินช่วงปี69นะฮะสภาพคล่องนะครับมันยังหายใจหายคอได้ ดีกว่าปี68นะครับแต่มันจะโล่งโปร่งใจมากน้อยแค่ไหน <laughs> อยู่ที่ว่า พฤติกรรมการใช้ตังของเราด้วยนะเพราะว่าเงินมันเข้ามามากกว่าปี68นะฮะแต่ถ้าแบบ เข้าเต็มที่ฉันก็จ่ายเต็มที่ฉันก็ใช้เต็มที่อันนี้มันก็ ตึงเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะแต่มันก็ได้ทรัพย์สินสิ่งของนะเพิ่มเติมมากกว่าเดิมถูกไหมฮะเพราะว่าเงินมันเข้ามามากกว่าเดิมฉะนั้นเพื่อนๆครับ ถ้ารู้จังหวะช่วงไหนเก็บช่วงไหน หมุนช่วงไหนลงทุนช่วงไหนใช้อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเรามี รู้วิธีนะฮะทำให้เงินมัน อยู่กับเรานานๆที่สุดนะฮะมันจะเหลือเยอะเลยนะครับนี่อันนี้ฝากไว้นะฮะว่า ช่องทางการเงินเปิดแล้วฮะเปิดกว้างขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าหาวิธีจะเก็บจะแบ่งจะแยกยังไงเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญที่สุดนะฮะต่อมาครับ เราดูเรื่องของรายได้และช่องทางการเงินครับอันนี้เห็นชัดเจนว่ามีช่องทางการเงินใหม่ เกิดขึ้นนะครับ บางครั้ง เราอาจจะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ก็มีโอกาสได้ทำแล้วนะ หรือบางทีจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับบางคนอาจจะช่วย support ค่าใช้จ่ายบางเรื่องนะครับมันแล้วแต่คนนะแล้วแต่บ้านนะฮะบางบ้านเราเป็นเสาหลักเราก็จะได้เต็มที่แต่ก็จะมีคนบางคนช่วยเหลือ แต่ถ้าเราเป็น เสารองนะฮะเราก็อาจจะ ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเสาหลักมาช่วยบางเรื่องให้เราได้ดีขึ้นนะครับแสดงว่ายังไงบรรยากาศ เรื่องเงินมันมี ช่องทางการเงินเพิ่มนะฮะมันอาจจะไม่มากนัก แต่อย่างที่บอกครับว่าอยู่ที่เราจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะว่าเงินช่องทางการเงินเข้ามาแน่ๆนะครับบางทีมาจากเรื่องของ งานที่เราทำ หรือผมต้องเรียกว่า ฝีมือความสามารถนะฮะหรือว่าความสามารถพิเศษของเรานะครับมันสามารถสร้างเป็นเงินเป็นทองได้นะเผื่อเพื่อนๆมี ฝีมือในการทำอะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานประจำนะครับหรือบางทีเราจะฝึกฝน การหาเงินการลงทุนการทำอะไรก็ตามนะครับแต่แน่นอนว่า มันมีเกณฑ์ดิ้นรนมากกว่าเดิมแน่ๆอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ แล้วมันเป็นการดิ้นรนที่ ก่อให้เกิดความคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าคือมีเงินเข้า ต่อเดือนหรือต่อสัปดาห์หรือ ต่อ 2-3 เดือนนะฮะอันนี้ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแต่เพื่อนๆต้องดูนะฮะว่าไม่ใช่ว่า แม่พอเข้าเดือนมกรานะฮะเงินไม่เห็นมากกว่าเดิมเลยนะครับบางทีมันดูภาพรวมทั้งหมดทั้งปีนะฮะว่า เงินภาพรวมทั้งปีมันมากขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็ประการต่อมาเนี่ยชัดเจนมาก มันมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกว่าบางทีเราอาจจะต้องทำงานนอกงานส่วนตัวหรือว่างานพิเศษนะครับแน่นอนมันก็จะต้องรู้จักคนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นซึ่งดีนะฮะ เพราะทุก connection หรือว่าการรู้จักสังคมใหม่ๆ ในระยะต่อมามันจะสร้างเงิน สร้างรายได้ให้เราเป็นพิเศษนะฮะต่อมาครับโชคลาภนะครับมีดวง โชคลาภและรายได้ฟลุกๆนะฮะ ถ้าปี68เรามีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนนะฮะ69มากกว่านะครับบางคน68ไม่มีโชคลาภเลยนะฮะซื้อหวยไม่เคยถูกเลย ก็จะถูกหรือว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสนะครับมีโชค ผมมองว่าทางในทางหนึ่งนะเพราะบางคนนั้นดวงไม่ได้มีโชคลาภเรื่องของลอตเตอรี่ แต่เป็นโชคในการลงทุนโชคในการที่มีคนช่วยเหลือโชคในการค้าขายด้วยตัวเองหรือโชคในการที่เราเอาของบางสิ่งบางอย่าง ไปขายซึ่งปกติขายยากขายได้เฉยเลยนะฮะนี่ครับแปลว่า ช่องทางการเงินแต่ละคนแตกต่างกันแต่เป็นคนราศีเดียวกันนี่แหละ และโชคลาภที่แตกต่างกันเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่า ทำให้สภาพคล่องทางการเงินนะครับ ในแต่ละช่วง มันฟื้นดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะ ช่วงเดือนที่มีโอกาสนะครับมีเงินเข้าพิเศษคือช่วงเมษาถึงกรกฎานะฮะ อันนี้คือภาพรวมของเมษาถึงกรกฎามีโอกาสได้เงินเร็วขึ้นนะครับบางคนทำงาน ทั่วไปอาจจะได้เบี้ยเลี้ยงมีทิปมีค่าทำงานเร่งด่วนหรือมี คนช่วยเหลือนะครับนะมีช่องทางการเงินในรูปแบบต่างๆได้ดีขึ้นนะฮะมันก็ทำให้เรา สบายใจแล้วก็โล่งโปร่งใจยิ่งขึ้นนะครับนี่คือจุดเด่นของ ช่วงขวบปีนี้นะมันเหมือนกับเราขวนขวายเยอะขึ้นนะ ผมว่าหลายคนนะฮะราศีกุมเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆอยากจะหาอะไรทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่า หาได้บ้างหรือคิดได้อย่างเดียวแต่ยังออกมาเป็นรูปธรรมยังไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าปี69สิ่งที่คิดหรือโปรเจกต์ที่เรา วางแผนอยู่นะฮะอาจจะเจอช่องทางที่ทำให้ออกมาเป็นรูปธรรมได้นะฮะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า69ในปีที่เราดิ้นรนแล้ว เจอฝั่งฝันนะครับก็เจอช่องทางนะฮะแล้วก็เหนื่อยกันต่อนะครับเพราะเจอฝั่งฝันไม่ใช่ว่าแบบ รวยแล้วนะยังไม่รวยนะครับ แต่ว่ามี ช่องทางการเงินประจำ ที่พอกพูนเพิ่มบางเส้นทางเข้ามานะครับ มันก็ดีนะ แต่มันก็เหนื่อยขึ้นเนาะอย่าไปซีเรียสครับไอ้ความเหนื่อยมันก็หายแต่ว่า เงินเข้ามันของจริงมันทำให้เราชื่นใจนะฮะแล้วก็ข้อต่อมาครับ เรามาดูเรื่องของหนี้สินนะฮะหรือว่า ภาระทางการเงินนะครับหลายคนมีหนี้นะฮะแล้วบางคนโอ้โหเป็นหนี้ที่ ไม่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยนะครับมันก็ลำบากใจหน่อยฮะหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ถ้าก่อให้เกิดรายได้คือเหมือนกับหนี้ที่เราแบบกู้มานะฮะแล้วเราไปลงทุนแล้วเงินลงทุนมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาแต่ถ้าคน บางคนเป็นหนี้ ในการซื้อในการผ่อนอะไรพวกนี้มันก็จะเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะปิดหนี้ก้อนเล็กๆได้อันนี้ ก็ชื่นใจหน่อยนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะมีช่องทางการเงินที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้น มันได้มีโอกาสที่จะปิดหนี้ก้อนเล็กๆหรือทำให้ เขาเรียกว่าความสบายใจนะฮะในหนี้สิน มันโล่งขึ้นนะครับมันอาจจะยังไม่แบบ หมดทุกก้อนนะครับเพราะบางคนโอ้โหหนี้เยอะจริงๆนะบางคนแบบมีทุกช่องทางที่ให้กู้หมดเลยนะฮะเลยกลายเป็นโอ้เอาเรื่องแต่ว่าโอเค ให้รู้ว่าเป็นปีที่เราจะ ผ่อนหรือชำระนะฮะได้ สบายใจขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหทั้ง12เดือนนะฮะ แต่ก็จะภาพรวมทั้งหมดนะฮะก็สบายใจขึ้นมันก็ดีนะอย่างน้อยก็ให้รู้ว่า ภาพรวมเวลาที่ใกล้จะต้องชำระหนี้สินแล้วเราโล่งโปร่งใจขึ้นนะฮะแล้วก็ข้อต่อมาครับ อันนี้ต้องระวังนะฮะอย่าเพิ่งรีบนะครับในการที่จะรับปากใครในการช่วยเหลือนะครับบางทีผมต้องบอกนะว่า มันจะมีโอกาสที่จะมีหนี้สินนะครับที่มาจากคนอื่น แล้วให้เราช่วย อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคนรู้จักนะฮะหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่ หยิบยืม ผมห่วงอย่างคือระวังการคดโกงมากกว่านะครับฉะนั้นหนี้สินที่มาจากใครก็ตามนะครับจากนี้ไป มีดวงที่เราอาจจะไปรับผิดชอบ หนี้สินคนใกล้ตัวนะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมเลยมองว่า ถ้าใครกู้ยืมอันนี้ต้องระวังหรือว่าถ้าใครที่จะให้เราช่วยเรื่องสำคัญสำคัญ โอ้โหนี่ต้องคิดเยอะฮะเพราะว่าถ้าเรา ไม่ได้ฟังคลิปนี้ บางทีมันก็ ไหลไปนะฮะคือคนใกล้ตัวช่วยหน่อยเอากลายเป็นหนี้เยอะนะฮะเราต้องไปแบกอะไรเงี้ยฮะคือต้องแบบระวังดีๆนะครับ แล้วก็นะครับระวังเรื่องของ การช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนนะฮะอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอนะครับโอเคเนาะส่วนเรื่องการงานและรายได้เสริมนะฮะ จังหวะดาว มีจุดเด่นนะครับเรื่องของ งานพิเศษนะครับบอกได้เลยครับมานะฮะแล้วมันเป็นคนอาจจะมีคนทาบทามนะฮะในเรื่องงานต่างๆหรือว่ามีเกณฑ์นะมีจังหวะดาวนะครับที่ อยู่ๆมีคนเอางานพิเศษมาให้นะฮะนั้นช่วงนี้นะครับจังหวะดาวเนี่ยมันเลยเหมาะนะฮะกับการ รับงานที่เราไม่เคยทำนะฮะ ต้องบอกนะว่าอาจจะมีงานหรืออาชีพใดที่ อยากทดสอบอยากทดลองนะแล้วไม่เคยทำแล้วอยู่ๆก็เลยลองทำดูนะฮะฉะนั้นมันมี การ ได้ช่องทางการเงินแบบใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะเพราะว่าดาวหรือดวงมันมาอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าดวงมาแล้วเราต้องตัดสินใจ ทุกครั้ง หรือไม่ตัดสินใจทุกครั้งนะครับมันคือโอกาสที่เปิดมีคนมาหยิบยื่นโอกาส ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้ยเหนื่อยไม่เอาอะไรดีกว่านะครับเราก็เดินข้ามโอกาสนั้นไปนะครับ มันไม่ผิดไม่ถูกนะเพราะว่าบางคนแบบ เหนื่อยจริงๆนะฮะในการทำงานโดยทั่วไปทุกวันนะฮะแต่ต้องมารับงานอีกไม่ไหวแล้วนะฮะก็ปฏิเสธได้ไม่เป็นไรนะฮะเอาไว้ รอเราพร้อมก็ทำกันเลยนะครับแต่โอกาสมาแน่ๆนะฮะแต่เป็นช่องทาง งานที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำหรือไม่เคยคิดว่างานแบบนี้จะเข้ามาหาด้วยนะครับโอเคฮะ ข้อสำคัญคือ ในช่วงนี้นะครับเอ่ยปากขอความช่วยเหลือหรือปีนี้เขาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะนี่จังหวะดาวมันดี ต่อมาครับในเรื่องของ ของมีค่านะฮะหรือว่าเงินก้อนถามว่ามีโอกาสไหมมีครับในปีนี้มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะเอาของมีค่าบางสิ่ง ไปขายนะครับในของมีค่าบางสิ่ง ไปขาย บางครั้งเพื่อนๆครับมันอาจจะเป็นของที่มีราคาบางคนมีที่ทาง บางคนเป็นบ้านรถ บางคนเป็น อะไรก็ตามนะบางทีของสำคัญของใช้ในครอบครัวนะฮะที่มันมีราคาสูงก็มีโอกาสที่จะ นำไป ขายนะครับแต่เกณฑ์ซื้อก็มีนะไม่ใช่ว่าแบบจะขายอย่างนะครับมันมีเกณฑ์ซื้อด้วยแต่อันนี้ต้องเตือนก่อนว่า เดี๋ยวมันจะมีเงินก้อนเข้านะครับและเงินก้อนที่เข้ามาเนี่ย บางทีพอเข้าปุ๊บแล้วอารมณ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากซื้อของที่มันมีราคาสูงๆจริงๆนะฮะแล้วมันมีกำลังที่จะซื้อด้วย แต่ต้องถามด้วยก่อนนะว่ามันจำเป็นแค่ไหนนะฮะก่อนซื้อนะอันนี้เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองว่าอะไรที่เข้ามาเพียงแต่ว่าผมก็ฝากทิ้งท้ายไว้ก่อนว่า จำเป็นไหมที่ต้องซื้อนะฮะถามต้องให้ถามตัวเองนะฮะคือก็อยากพยายามให้เพื่อนๆมี รายได้แล้วก็เงินอยู่นานๆนะครับนี่แหละก็ต้องฝากทิ้งไว้นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ การเงินนะฮะจากคนรอบตัวโอ้โหว่าไปครับเพื่อนครับ มันจะมีช่องทางที่พรรคพวกเพื่อนฝูงคนรู้จัก คนเคยช่วยเหลือมาก่อนจะกลับมาช่วยเหลือ หรือพรรคพวกเพื่อนฝูงชี้เป้าหรือว่าบางที อาจจะแนะนำนะฮะให้ทำนู่นทำนี่สิหรือว่ามีอะไรที่ เราทำได้บ้างนะฮะแล้วรวมถึงสุดท้ายคือ การขอความช่วยเหลือนะครับจากใครก็ตาม ที่เราต้องการความช่วยเหลือจะมีเข้ามาช่วย หรือมีกำลังในการช่วยได้มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้น ถ้ามาถึงจุดหนึ่งแต่ผมบอกคนราศีกุมเนี่ยไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครถ้าไม่ที่สุดนะฮะแต่ถึงจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องหาคนช่วย ก็จะมีคนคนนั้นเข้ามานะครับ โอเคนะฮะนี่คือ ภาพเงินทองนะแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะฮะในช่วงปี2569นะครับ ซึ่งดูแล้ว ก็บอกได้ประโยคเดียวว่า เราได้เงินมากกว่าเดิมแต่ความเหนื่อย แล้วก็เวลาส่วนตัวมันน้อยลงกว่าเดิมนะฮะ มันก็จะคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่เราคิดเพียงแต่ว่าถ้าเราดูว่าขอให้เงินเพิ่มยังไงก็ได้โอเคได้ตามนั้นจริงนะ โอเคนะครับลุยครับเพื่อนๆครับ ดูแลร่างกายตัวเราแล้วคนใกล้ชิดด้วยนะ เงินเข้ามากกว่าเดิมงานเยอะกว่าเดิมการเดินทางมากกว่าเดิม แล้วก็มีอะไรทรัพย์สินสิ่งของได้ซื้อของที่อยากได้มากกว่าเดิม แล้วก็มีมิตรหรือคนรู้จักนะฮะหรือว่าตลาดกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับมันมีข้อกว่าเดิมทั้งนั้นเลยนะฮะในช่วงปีหน้า โอเคครับขอให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ